สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้มีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเรื่องของสตรีบุนนาค ซึ่งมีอยู่มากในพระราชสำนักฝ่ายในไม่ว่าจะเป็นสมัยใด ตั้งแต่เริ่มกรุงรัตนโกสินทร์มาแล้วค่ะคุณผู้ฟัง สกุลบุนนาคเป็นสกุลที่เกี่ยวข้องใกล้ชิดกับพระบรมราชจักรีวงศ์ตั้งแต่ต้นรัชสมัยองค์ปฐมบรมกษัตริย์มาแล้ว เริ่มจากการที่เป็นสหายสนิทเมื่อครั้งยังเป็นนายทองด้วง และนายบุนนาค ซึ่งเป็นคนสามัญ ต่อมานายทองด้วงรับราชการมีหน้าที่และก็ตำแหน่งสำคัญ เป็นถึงสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นายบุนนาคเองก็สมัครใจเข้ามารับใช้เพื่อนเก่าในฐานะทนายหน้าหอ ได้รับความเชื่อถือและก็ไว้วางใจ จนได้สมรสกับคุณนวลน้องสาวคุณหญิงนาค ซึ่งเป็นภรรยาของสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ความสัมพันธ์จึงเพิ่มขึ้นอีก คือเป็นทั้งสหาย เป็นผู้รับใช้ใกล้ชิด และเป็นเครือญาติอันสนิท เมื่อสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ เป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช นายบุนนาคก็เข้ารับราชการมีความดีความชอบ ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์สูงสุด เป็นถึงเจ้าพระยาอัครมหาเสนา และได้กระชับเกลียวสัมพันธ์ระหว่างสกุลบุนนาคและราชวงศ์จักรีให้แนบแน่นขึ้นไปอีก โดยถวายคุณตานีธิดาคนแรกที่เกิดจากคุณลิมภรรยาเดิม เป็นบาทบริจาริกาในพระองค์ นับได้ว่าคุณตานีหรือเจ้าจอมมารดาตานีเป็นสตรีคนแรกของสกุลบุนนาคที่เข้ารับราชการฝ่ายใน สานสัมพันธ์ฉันเครือญาติของสกุลบุนนาคและราชวงศ์จักรีให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น สมัยต่อมาบุคคลในสกุลบุนนาคถือว่าการถวายบุตรธิดาเข้ารับราชการในพระราชสำนักนั้น เป็นการแสดงความจงรักภักดีอย่างหนึ่ง และได้ถือปฏิบัติกันสืบมา ในทุกรัชสมัยจึงมีบุคคลในสกุลบุนนาคถวายตัวเข้ารับราชการทั้งฝ่ายหน้าและก็ฝ่ายในเป็นจำนวนมาก การเข้ารับราชการของบุคคลสกุลบุนนาคเจริญรุ่งเรือง และก็ก้าวหน้าในทุกสายงาน ซึ่งก็น่าจะเกิดจากปัจจัยหลายประการอย่างเช่น โอกาสในการถวายตัวใกล้ชิดมีมาก ทำให้ได้เรียนรู้งานและนโยบายบ้านเมือง จึงมีโอกาสแสดงความสามารถให้ตรงตามพระราชประสงค์ และเป็นที่พอพระราชหฤทัยได้ง่าย ปัจจัยสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ คุณสมบัติส่วนตัวของบุคคลในตระกูลที่มีความเฉลียวฉลาด อดทน ขยันขันแข็ง และซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อพระบรมราชวงศ์ ประการสุดท้ายก็คือจำนวนสมาชิกในสกุลนี้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว กระจายกันควบคุมหน่วยงานสำคัญของบ้านเมืองแทบจะทุกหน่วยงาน ซึ่งเป็นการสอดประสานเอื้ออำนาจและอิทธิพลให้กันและกัน ในพระราชสำนักฝ่ายในสตรีสกุลบุนนาคนับว่ามีจำนวนมาก และได้รับการยกย่องเหนือสตรีสกุลอื่นๆ ซึ่งก็น่าจะเกิดจากปัจจัยที่กล่าวมาแล้วนะคะคุณผู้ฟัง สตรีในสกุลบุนนาคที่ถวายตัวเป็นข้าราชสำนักฝ่ายในทุกรัชกาลนั้น มีทั้งที่มีโอกาสรับตำแหน่งเจ้าจอมมารดา เจ้าจอม และข้าราชสำนักปฏิบัติหน้าที่ต่างๆ ดังจะยกให้เห็นภาพดังนี้นะคะ ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เจ้าพระยาอัคคมหาเสนา ถวายธิดารวมทั้งสิ้น 8 คน คือเจ้าจอมมารดาตานี หรือเจ้าคุณอังเป็นท่านแรก และมีธิดาที่เกิดจากเจ้าคุณนวลอีก3คน คือคุณนุ่น หรือเจ้าคุณวังหลวง คุณคุ้ม หรือเจ้าคุณวังหน้า คุณกระต่าย หรือเจ้าคุณประสาท และธิดาที่เกิดจากภรรยาอื่นอีก4คน นั่นก็คือคุณนก คุณส้ม คุณจิตรา และคุณชู ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว สองรัชสมัยนี้มีสตรีสกุลบุนนาคถวายตัวเข้ารับราชการในพระราชสำนักฝ่ายในจำนวนน้อย น่าจะเป็นเพราะธิดาอันเกิดแต่บุตรชายของเจ้าพระยาอัคคมหาเสนามีจำนวนยังไม่มาก และยังไม่เจริญวัยควรแก่การถวายตัว สตรีที่ถวายตัวในสองรัชสมัยนี้ส่วนมากเป็นธิดาของสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยุรวงศ์หรือดิษฐ์ และสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาพิชัยญาติหรือทัตซึ่งเป็นบุตรชายคนสำคัญของเจ้าพระยาอัคคมหาเสนา มีจำนวนทั้งสิ้น 14 คน ก็คือคุณหญิงแพร คุณหญิงพลอย คุณแข คุณปุก คุณรุน คุณหญิงปริก คุณหญิงสายหยุด คุณนุ่ม เจ้าคุณหญิงเป้า เจ้าคุณหญิงคลี่ คุณหญิงสวน คุณหญิงปาน คุณหญิงลิ้นจี่ และคุณหญิงเลื่อน ต่อมาในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ในสองรัชสมัยนี้เป็นช่วงเวลาที่สายสกุลบุนนาคทั้งหญิงและชายมีจำนวนมากที่สุด เพราะบุตรธิดาของสมเด็จเจ้าพระยาทั้งสองมีรวมกันถึง 109 คน เป็นบุตรชาย 55 คน และบุตรชายทั้ง 55 คนนั้นมีบุตรธิดาอีกเป็นจำนวนมาก และกำลังเจริญวัยสมควรถวายตัวได้ ดังนั้นในสองรัชสมัยนี้จึงมีสตรีสกุลบุนนาคถวายตัวเข้ารับราชการในพระราชสำนักฝ่ายในถึง 34 คนด้วยกัน ซึ่งก็ประกอบไปด้วยเจ้าจอมมารดาสำลี เจ้าจอมหนูสุด เจ้าจอมวัน เจ้าคุณจอมมารดาแพร หรือเจ้าคุณพระประยุรวงศ์ เจ้าจอมมารดาโหมด เจ้าจอมเหรียญ เจ้าจอมอ้น เจ้าจอมมารดาอ่อน เจ้าจอมเอี่ยม เจ้าจอมเอิบ เจ้าจอมอาบ เจ้าจอมเอื้อน เจ้าจอมแส เจ้าจอมแก้ว เจ้าจอมโหมด เจ้าจอมจีน เจ้าจอมเยื้อน เจ้าจอมวอน เจ้าจอมอบ เจ้าจอมพิษ เจ้าจอมเลียม เจ้าจอมแถม เจ้าจอมเชย เจ้าจอมปุก คุณแปลก คุณพันสุริยา คุณอ้น คุณหงิม คุณเชย คุณปุย คุณลำจวน คุณสดับ คุณสดม คุณวรันดับ ในจำนวน 34 คนนี้เป็นเจ้าจอมมารดา 4 ท่าน เป็นเจ้าจอมอีก 20 ท่าน นอกจากนั้นก็รับราชการในหน้าที่และก็ตำแหน่งต่างๆ บางคนในจำนวนนี้กราบบังคมทูลลาไปมีครอบครัวก็มี นอกจากสตรีสกุลบุนนาคที่กล่าวมาแล้วนะคะ ยังมีสตรีที่สืบสายมาจากสกุลบุนนาค และมีพระอิสริยศักดิ์เป็นพระน้องนางเธอ เพราะเป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาสำลี อีก3พระองค์ด้วยกันที่ถวายตัวเข้ารับราชการในพระราชสำนักฝ่ายใน นั่นก็คือพระองค์เจ้าบุษบงเบิกบาน พระองค์เจ้าหญิงสุกุมารมารสี และพระองค์เจ้าหญิงนภาพรประภา โดยโปรดสถาปนาพระองค์เจ้าหญิงสุกุมารมารสีเป็นพระนางเจ้าสุกุมารมารสีพระราชเทวี และโปรดสถาปนาพระองค์เจ้าหญิงนภาพรประภา เป็นพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงทิพยรัตน์กิริศกุริณี ตำแหน่งอธิบดีบัญชาการวังหลวง รวมเป็นสตรีสกุลบุนนาคและสายสกุลบุนนาคที่ถวายตัวเข้ารับราชการในพระราชสำนักฝ่ายในในสองราชการนี้เป็นจำนวนทั้งสิ้น 37 พระองค์หรือ 37 ท่าน ในต้นรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 กล่าวได้ว่าข้าราชสำนักสกุลบุนนาคโดยเฉพาะฝ่ายหน้านั้น มีทั้งอิทธิพลและก็มีอำนาจสูงสุดในแผ่นดิน เพราะได้กระจายการดำรงตำแหน่งบังคับบัญชาหน่วยงานสำคัญในบ้านเมือง อย่างเช่น กลาโหม การคลัง การต่างประเทศ พระคลังมหาสมบัติ การเกษตร กองทัพบก โยธาธิการ และตำแหน่งสูงสุดก็คือผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน ครั้นถึงช่วงกลางรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงพยายามดึงอำนาจการบริหารบ้านเมืองจากเสนาบดีตระกูลบุนนาคและก็ตระกูลอื่นๆมาไว้ในส่วนกลาง ซึ่งพระองค์ทรงเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุด ประกอบกับเสนาบดีชั้นผู้ใหญ่ในสกุลบุนนาคบางท่านก็มีอายุมาก วางมือจากราชการแผ่นดินบ้างถึงแก่กรรมบ้าง เสนาบดีรุ่นใหม่ๆก็ยอมรับอำนาจบริหารจากส่วนกลางทำให้บทบาทและก็อำนาจของเสนาบดีสกุลบุนนาคถูกลดลงอย่างนุ่มนวลและก็แนบเนียน เมื่ออำนาจและอิทธิพลทางการเมืองของสกุลบุนนาคฝ่ายหน้าลดลง แต่สตรีสกุลบุนนาคในพระราชสำนักฝ่ายในยังคงดำรงอิทธิพลในฐานะคนโปรดได้อย่างแน่นแฟ้น แม้จะต้องเผชิญกับการแข่งขันกับสตรีตระกูลอื่นๆที่มีฐานะความสำคัญเท่าเทียมกัน หรือบางครั้งก็เหนือกว่า แต่สตรีสกุลบุนนาคส่วนใหญ่ก็สามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ดำรงฐานะความเป็นคนโปรดได้จนตลอดรัชสมัย ทั้งนี้เพราะคุณสมบัติที่พิเศษส่วนพระองค์หรือส่วนตัวของแต่ละท่าน อย่างเช่น เจ้าคุณจอมมารดาแพรเป็นธิดาเจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์หรือวอนบุนนาค นับเป็นหม่อมคนที่สองก่อนที่รัชกาลที่5จะเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ แต่ก็อาจนับว่าเป็นสตรีที่ทรงมีความรักให้เป็นคนแรกก็ว่าได้ เพราะมีหลักฐานปรากฏถึงเรื่องราวความรักที่ทรงมีต่อคุณแพรเยี่ยงหนุ่มสาวทั่วไป คุณแพรเวลานั้นอยู่ในฐานะหลานสาวของสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์หรือช่วงบุนนาค ซึ่งเป็นเสนาบดีที่มีอำนาจมากในแผ่นดิน ความสมหวังของทั้งคู่จึงต้องมีพิธีการเป็นครั้งแรก เจ้าคุณจอมมารดาแพรได้ผูกพระทัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวไว้ด้วยคุณสมบัติพิเศษที่ทำให้ทรงรำลึกถึงท่านในฐานะสตรีคนแรกที่ทรงมีพระราชหฤทัยปฏิพัทธ์ โดยพระราชทานเกียรติยศให้เป็นเจ้าคุณพระประยุรวงศ์และโปรดยกย่องเหนือเจ้าจอมคนอื่นๆจนตลอดรัชสมัย สมเด็จพระปิตุฉาเจ้าสุกุมารมารสีพระอัครราชเทวี ทรงเป็นสายสกุลบุนนาคอีกพระองค์หนึ่ง ซึ่งผูกพันพระราชหฤทัยสมเด็จพระบรมราชสวามีไว้ได้อย่างแน่นแฟ้นตลอดพระชนชีพ ด้วยพระคุณสมบัติพิเศษก็คือ ความเชี่ยวชาญวิชาการด้านอักษรศาสตร์ ทรงใช้วิชาการนี้ทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติทั้งทางตรงและทางอ้อม ทางตรงคือรัชกาลที่5โปรดให้ดำรงตำแหน่งราชเลขานุการในพระองค์ ช่วยงานราชการแผ่นดิน แบ่งเบาพระราชภารกิจ ทางอ้อมก็คือการที่ทรงรับทราบความเป็นไปของบ้านเมือง แนวพระราชดำริ ตลอดจนพระบรมราโชบาย ทรงนำสิ่งเหล่านี้มาเป็นแนวทางการอบรมสั่งสอนและส่งเสริมพระราชโอรสพระองค์เดียว นั่นก็คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิต ให้ทรงศึกษาและก็ปฏิบัติพระองค์ตามพระราชประสงค์ทำประโยชน์ให้ราชการแผ่นดิน จนเป็นที่เชื่อถือและไว้วางพระราชหฤทัยและทรงเป็นพระราชโอรสที่โปรดปรานยิ่งพระองค์หนึ่ง ต่อมาคือเจ้าจอมก๊กอซึ่งประกอบไปด้วยเจ้าจอมเอี่ยม เจ้าจอมเอิบ เจ้าจอมอาบ และเจ้าจอมเอื้อน เป็นธิดาของเจ้าพระยาสุรพันธ์พิสุทธิ์หรือเทศบุนนาค เจ้าจอมทั้งสี่คนนี้เป็นตัวอย่างของสตรีสกุลบุนนาคที่มีคุณสมบัติพิเศษ สามารถผูกพันพระทัยพระเจ้าอยู่หัวไว้ได้โดยไม่ต้องอาศัยอำนาจอิทธิพลของสกุลบุนนาคฝ่ายบุรุษ หรือไม่ต้องมีพระเจ้าลูกเธอเป็นเครื่องผูกพันน้ำพระทัย คุณสมบัติพิเศษของเจ้าจอมทั้งสี่โดยรวมก็คือ เฉลียวฉลาดในการเรียนรู้น้ำพระทัยและพระราชประสงค์ ขยันขันแข็งและอดทนในการที่จะปฏิบัติงานตามพระราชประสงค์ให้ถูกพระราชหฤทัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถวายงานปรนนิบัติธรรมดาหรือพิเศษ อย่างเช่น เจ้าจอมเอี่ยมจะเป็นผู้ถวายงานนวด เป็นที่พอพระราชหฤทัย เจ้าจอมเอิบ ถวายงานแต่งฉลองพระองค์ เป็นที่ถูกพระราชหฤทัยเป็นต้น เล่ากันว่าเจ้าจอมท่านอื่นๆ มีเวรสำหรับขึ้นเฝ้าถวายงานเป็นบางวัน แต่เจ้าจอมก๊กอนั้นจะต้องขึ้นเฝ้าถวายงานปรนนิบัติเป็นประจำทุกวัน อาจกล่าวได้ว่าสตรีในสกุลบุนนาคหรือที่สืบสายสกุลบุนนาคในพระราชสำนักฝ่ายใน เป็นสตรีที่ทรงไว้ซึ่งคุณสมบัติแห่งความเป็นกุลสตรีที่สามารถดำรงอิทธิพลในพระราชสำนักฝ่ายในไว้ได้ นับตั้งแต่เริ่มพระบรมราชจักรีวงศ์จนถึงวาระเปลี่ยนแปลงขนบประเพณี สิ้นสุดความเป็นพระราชสำนักฝ่ายในตามแบบโบราณเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ฟัง ขอบคุณข้อมูลดีๆจากศิลปะแมกกาซีน .com ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ